เริ่มจากข่าวดีที่น่าตื่นเต้นใจสำหรับผู้ที่กำลังต่อสู้กับโรคร้ายนี้ ระบบบัตรทองกำลังขยายสิทธิการรักษาให้ผู้ป่วยมะเร็งชนิดพิเศษถึง 9 ชนิดเข้าถึงเทคโนโลยีการรักษาขั้นสูงที่อาจเปลี่ยนชีวิตได้ แต่ก่อนจะเจาะลึกคุณรู้หรือไม่ว่าการตัดสินใจนี้ได้จุดประกายให้เกิดการถกเถียงอย่างหนักในวงการสาธารณสุข มาดูกันว่าทำไมนี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนที่สนใจสุขภาพและนโยบายสาธารณะของเรา ในวันที่ 6 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือที่เรียกกันว่าบอร์ดสปสช.ได้จัดประชุมครั้งที่ 10 2568 ภายใต้การนำของนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและในฐานะประธานบอร์ดในการประชุมนี้ได้มีการอนุมัติข้อเสนอสำคัญเกี่ยวกับบริการทางการแพทย์ที่แสนก้าวหน้านั่นคือการใช้เครื่องฉายรังสี3มิติแบบแปรความเข้มซึ่งติดตั้งระบบนำวิถีด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือที่รู้จักกันในชื่อ MR Linac เพื่อให้ผู้ป่วยมะเร็งจากทั้งหมด 9 ชนิดโรคได้รับการรักษาที่แม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงสุดในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบัตรทอง 30 บาท เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นลองนึกภาพเครื่อง MR Linac เบื้องต้นว่ามันเป็นอะไรกันนะ มันคือเครื่องมือทางการแพทย์ที่รวมเอาเทคโนโลยีการถ่ายภาพด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า MRI เข้ากับเครื่องเร่งอนุภาคอิเล็กตรอนสำหรับใช้รังสีรักษาโรคมะเร็งนี่ทำให้แพทย์เห็นภาพก้อนมะเร็งและเนื้อเยื่อรอบข้างได้อย่างชัดเจนแบบเรียลไทม์ลองคิดดูเหมือนกับการใช้ GPS ในรถยนต์มันช่วยให้การรักษาปรับตัวได้ทันทีเมื่อก้อนเนื้อมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือรูปร่างระหว่างการให้ยาซึ่งต่างจากการรักษาแบบเดิมที่อาจไม่เห็นภาพแบบ dynamic เช่นนี้ส่งผลให้ความแม่นยำในการฉายรังสีสูงขึ้น และลดความเสี่ยงที่จะทำร้ายเนื้อเยื่อที่แข็งแรงโดยรอบ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปข้อมูลจากโรงพยาบาลศิริราชซึ่งเป็นสถานพยาบาลแห่งเดียวในประเทศไทยและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สามารถให้บริการนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จที่น่าประทับใจจากการใช้ MR Linac ในผู้ป่วยมะเร็งบางชนิดเช่นมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งตับและทางเดินน้ำดีรวมถึงมะเร็งตับอ่อนพบว่าผลการรักษาดีเยี่ยมมากส่งผลให้บอร์ดตัดสินใจเพิ่มบริการนี้เข้าไปในบัตรทองเพื่อให้ผู้ป่วยเหล่านี้เข้าถึงการรักษาที่ทันสมัยได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเองเลย การนำเทคโนโลยี MR Linac เข้าสู่ระบบบัตรทองถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้คนไทยที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งได้รับการดูแลในระดับเดียวกับประเทศพัฒนาแล้วนายพัฒนาพร้อมพัฒน์กล่าวอย่างภาคภูมิใจ ในมุมมองของนายแพทย์จเด็จธรรมธารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.ก็ยืนยันว่าจากการติดตามผลการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชมาตั้งแต่ปี 2564 พบว่าประสิทธิภาพสูงและจำนวนผู้ป่วยที่ใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในปี 2567 มีผู้ป่วยมะเร็งเข้าใช้เครื่องนี้ถึง 261 ราย ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากสำหรับการวางแผนสุขภาพอนาคต สำหรับผู้ป่วยสิทธิบัตรทองที่เข้าข่ายบริการนี้มีทั้งหมด 9 ชนิดโรคมะเร็งได้แก่ 1 มะเร็งที่ศีรษะและคอ 2 มะเร็งช่องท้อง 3 มะเร็งปอด 4 มะเร็งตับ 5 มะเร็งเต้านม 6 มะเร็งต่อมลูกหมาก 7 มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ 8 มะเร็งสมองและ 9 มะเร็งอื่นๆที่อยู่ในระยะแพร่กระจาย นโยบายนี้ตั้งเป้าหมายที่จะให้ผู้ป่วยที่เข้าข่ายเหล่านี้ได้เข้ารับบริการปีละประมาณ 150 คน โดยมีการจัดสรรงบประมาณถึง 18 ล้านบาท สำหรับปีงบประมาณ 2569 การชดเชยค่าบริการจะเป็นแบบเหมาจ่ายรายปีให้กับโรงพยาบาลศิริราช เนื่องจากเป็นสถานที่เดียวในประเทศที่มีความพร้อมครอบคลุมบริการหลัก 3 รายการคือ การถ่ายภาพด้วยเครื่องจำลองการทวนสอบตำแหน่งฉายรังสีด้วย MRI หรือการรักษาปรับตัวและการคำนวณปริมาณที่ใช้ภาพคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอีกครั้งเพื่อความแม่นยำสูงสุด ลองนึกดูว่าทำไมนี่ถึงเป็นข่าวใหญ่ ในประเทศไทยผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยมากกว่า 100,000 รายต่อปี และโรคมะเร็งมักซับซ้อนจนต้องอาศัยเทคโนโลยีขั้นสูงที่เฉพาะเจาะจงในโรงพยาบาลใหญ่เท่านั้น ดังนั้นการเพิ่มสิทธินี้จึงเปิดโอกาสให้ผู้คนเข้าถึงการรักษาที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ซึ่งน่าสนใจมากสำหรับครอบครัวที่อาจกำลังเผชิญกับโรคร้ายนี้ แต่ที่นี่คือจุดที่อาจเกิดการถกเถียง บางคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องใช้งบประมาณมหาศาลสำหรับเทคโนโลยีนี้โดยเฉพาะในโรงพยาบาลแห่งเดียว มีเสียงวิจารณ์ว่าอาจเป็นการใช้งบประมาณไม่ทั่วถึงหรือควรกระจายไปยังโรงพยาบาลอื่นๆที่มีศักยภาพสูงขึ้นแทนที่จะมุ่งแต่ศิริราชเพียงแห่งเดียวสถานการณ์นี้ชวนให้คิดว่าการลงทุนในเทคโนโลยีเฉพาะทางเช่นนี้จะคุ้มค่าหรือไม่ในระยะยาวเมื่อเทียบกับการป้องกันโรคตั้งแต่ต้นหรือการรักษาแบบอื่นๆและสำหรับคุณผู้อ่านมองอย่างไรกับนโยบายนี้ คุณเห็นด้วยที่เราให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีขั้นสูงเชณนี้เพื่อผู้ป่วยมะเร็งหรือไม่หรือคิดว่าต้องมีวิธีการกระจายทรัพยากรที่ดีกว่านี้แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเราชอบที่จะฟังมุมมองที่แตกต่างเพื่อเรียนรู้กันและกัน